มันก็แน่นอนแหละ ดอทเนี่ย ถ้าดูจากเมื่อกี้แล้วเนี่ย เราต้องพกลวนเหมย และฮิวเนี่ย เราอาจจะเป็นกาเลเกอร์ไหมอ่าเอาไปช่วยเบรกไงโฮโคเรียแพ้ไฟข้างล่างเนี่ย ต้องเข้ามีนาแหละ แต่ผมไม่มีม้าไง นี่แหละ อันนี้ไปก่อนเลย First try Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมเกม Honkai Star Rail บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายเงินได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูก เข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มได้ที่ Richman Shop เท่านั้น ข้างบนเนี่ยตามทฤษฎีแล้วมันควรจะได้ประมาณ สามพันห้าร้อย ถ้าผมไม่เออ
少し興味が湧きました。
มา
かかった魚はいる。
มาอะไรนะ
痛い？
ให้ครับกล้าช่วยกับแบ็กสวอน เอ๊ะ
本
ช่วยกับกาเลเกอร์ ไปกันไวๆ เพียงแต่ว่าเราต้องมาลุ้นเรื่อง ซี ซี ใช่ อ่า ถ้าเราโดนโฮโคเรีย ซี ซี เราก็ร้อง
立ちなさい。
แปะก่อนเลย
落ち着いて。さようなら。
ครับคือกล้า ปัง ไม่แตก คุณเลยจะเชื่อ
お仕置きされたいのか？
จึกจักจก
立ちなさい。
ขอรู้เหมือนสักทีหนึ่ง โอเค โอเค
共に沈め。落ち着いて。
ไว้
痛くないわ。深海の宴でみんなの悲鳴が響き渡る。
นี่มีแอบไปเปิดไลฟ์โคนมาสามสิบโล เฮ้ย
素晴らしい時を。
อันนี้อวดปะเนี่ย พอแจแบนมาดิ
さようなら。
อันนี้อวดปะเนี่ย พอแจครับอยู่ไหนครับ แบนมาดิ
命のいずれ風に吹き落とされる。立ちなさい。
ไม่ถูกใจวะ ยิงผิดตัว ใช่ อ่า อ่า
落ち着いて。
ล้ม
命のいずれ風に吹き落とされる。
ล้มปุ๊บง่ำ
素晴らしい。さようなら。
ปั้ง
深海の宴でみんなの悲鳴が響き渡る。
ถึกนะเนี่ย
立ちなさい。
เป็นเล่นไป แพ้ไฟไหม เจอผัด ไม่แพ้ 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 โอเค เราดึงดอทได้ อย่ากลางโลก กลาง เรียบร้อย
酔いしれるまで落ち着いて。さようなら。
หนีไม่พ้นว่ะ
生命は呼吸するだけ。
หรือเราควรจะทำอะไรให้มันเร็วแรงมากกว่านี้
立ちなさい。
อ่าฮะ
落ち着いて。共に沈む。
เราต้องเบรกให้ได้ภายใน turn นี้หรือเปล่า มันจะเบลิดไหม
素晴らしい。さようなら。
ปัง อือหือ
立ちなさい。
โอเค
喉を切り裂かれないように酔いしれるまで。落ち着いて。
หักง่ามไปโคโคเรียเหลืออีกทีนึง
みんなの悲鳴が響き渡る。
เดี๋ยวมัน จะฟื้น
元気はっ。
โอ้โห ค่อนข้างจะใกล้เลยทีเดียวเชียว
素晴らしい。さようなら。
น่าจะเบรกทัน สิบสองเปิดกาเลเกอร์เตะ เดี๋ยวติดดอท
立ちなさい。
ปั๊บปั๊บปั๊บโอเค ถ้าได้หนึ่งเบรกเนี่ยถูกต้อง ถือว่าถูกต้อง เสก เลงกาเลเกอร์ โอ้โห พระแม่มาโปรซื้อ กระแทก
命のいずれ風に吹き落とされる。
เดี๋ยวรอ รอดีไหม
痛くないわ。
ข้าพเจ้านั้นควรจะ ควรจะ จึกจัก เราโป๊ะโป๊ะ
立ちなさい。
ครับกล้ายิงโป๊ะโป๊ะ
素晴らしい時を。さようなら。
ระเบิดบูม โอ้โห ต้องแทง แทงไฟฟ้าก่อนวะ
落ち着いて。
โอ้โหแล้วดูหลอดเบรกมาดิ ผมจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้ยังไง
呼吸するその感覚、覚えておいて。
โอ้โห โดน เราตันหมูไหม ทรงนี้เนี่ย
素晴らしい。さようなら。
<laughs> ทรงนี้โดนหมูปะเนี่ย เอ้ย ไม่ติด สวย เบง
本質は同じ。
หากกดเช่นนี้
命の葉、いずれ風に吹き落とされる。立ちなさい。
ง่ำไปก่อน
みんなの悲鳴が響き渡る。落ち着いて。
โอ้ยไม่ทันนะเนี่ย
素晴らしい。さようなら。
ลุงกันไม่มีอันตีด้วย โอ้โห เสียดายจัด ถ้าคาก้าได้ยิงอีกสักทีหนึ่งกับลุงกันนันตี อ่า กดก็ได้
共に沈め。立ちなさい。
มา ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับ อืม อืม ติดเลยละหนึ่ง อย่าไปโยนให้ครับก้านะ ขอร้องบิ๊ก สวย ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย แต่เขาไม่ฟื้นแต้มให้ว่ะ อันนี้แย่ อันนี้แย่
命がずるい。風に吹き落とされる。
อันนี้ค่อนข้างแย่นะ เล่นสูตรซิวูแปดธาตุ อาเชอร์ยิงอัดบอส ไม่ทันได้ skill ตายละ อืม
落ち着いて。
แล้วก็งำเข้าไป
終盤に歌われる。みんなの悲鳴が響き渡る。酔いしれるのよ。呼吸するその数。
อือพันสี่แล้ว ไม่ถูกต้องเลี้ยว
素晴らしい。さようなら。
อย่าต่ำกว่าพันสี่ขอร้อง
立ちなさい。万花を捧げよう。
โอ้โห ดูทรงน่าจะ
共に沈む。
ไม่รอด
落ち着いて。
หรือเปล่า เฮ้ย มัน สิบสี่ แปดเปอร์เซ็นต์ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง โอ้ ไม่งเลยโอ้โห ไม่ตายอีก เออ มัน มัน ขอแบบเยอะพันสี่ได้ไหมแบบจะได้ไป เออ แบบอวดบ้าง เออ มันอย่างนั้น เอ๊ะมันเออ อะไรวะ แย่วะ อย่าให้มีเลยคนไฮซิลินนะ เดี๋ยวได้หนาว
不穏な気配を感じます。
刮目して。
いい子にしてね。眉より見てよ。
ดูสิ ดูซิที่นี้จะยังไง จะเราจะได้ร้องไหม แต่ข้าวไม่ไม่น่าจะมีอะไรให้คิดมากปะ
守れ。
<laughs> เพราะมันน่าจะเป็นแบบว่า เอาไม่ใช่น่าจะเป็นอ่ะ มัน มันอวยอ่ะ มันอวยพี่ตัวเองอ่ะภูรักอ่ะ
大丈夫。夜が来た。し、おやすみ。
เอ่อ ฮิว ฮิวผิดคน ช่างมันเถอะ
朽ち果て。
เบง
このぬくもりは忘れます。神聖を。
ตายแล้ว ตายแล้ว สาม สี่ ห้า
神、守れ。
สี่แสน
さようなら。
แบม เอาไปอีกแสนหนึ่ง
楽しんで。
ระเบิดมาระเบิดอีก
起きて。
แบม โอ้ย
私がやる。できるよ。私を信
พี่ชายจะแรงไปไหน กว่าจะรีรันน่าจะขึ้นเลขสี่เออ
このぬくもりは忘れません。
ใครเหรอ <laughs> ฮู ยูพูดถึงใครอะยู พูด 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 พูด
神、
อัดหมดทุกเม็ด
守る。
ห้าแสนเจ็ด
出番だよ。さようなら。
อะบูม สี่หมื่น
授けます。
น่ารักจุ๋มจิ๋ม อ่า ดูดีแล้ว อ่า อ่า
朽ち果て。
ยังอีก ยังไม่เต็มอีก กดหนึ่งได้
焦らない。
ฮิว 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 ฮิว
休憩終わり。神聖を。
ไฮชิลิน อ๋อ ก็ใช่แหละ เพราะมันเพิ่งมาช่วง ช่วงค่อนค่อนหลังค่อนหลังดาวแล้ว
神、守る。
เพราะฉะนั้นก็น่าจะนานอยู่
このぬくもりは忘れません。
แล้วไม่รู้ว่าเขาจะทำดอทอยู่อีกไหมนะ เขาอาจ เขาอาจจะทำไฮชิลินมาให้เราแบบว่า เอ้ย
いい夢ございます。
ดีใจเล่นๆ อะไรอย่างนั้น
起きて。大丈夫。夜が来た。し、おやすみ。
แปลงร่าง ไม่ใช่แปลง
神聖を。できるよ。神、
ขึ้นไหมข้าวข้าวขึ้นไหม
守る。
ข้าวขึ้น ดี
授けない。私を信不可能はない。
เบรกไป เมมขึ้นมา ฟัน
命は脆くない。
โอ้ยหลอดเบรกขึ้นนะแท้
朽ち果て。
โอเค
さようなら。
อ๋อไม่ทัน
神聖を。
เราพ่นก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำอากับกิริยาอื่นๆ
神、守れ。
แม่ม
このぬくもりは忘れません。おふざけはおしまい。
เสก
楽しんで。
ติ
大丈夫。夜が来た。
เพิ่มขึ้นอีก ปั๊ม
おやすみ。
เหมือนจะแรง ไปอีกทีนึง
起きて。
แมม
これが以心伝心？
หนึ่งสอง พออยู่
いや、私を不可能は。
ทำไมไม่กดอันตีก่อน ไม่รู้เหมือนกัน
この時間授けます。
และมีเฟสหนึ่งอยู่ ฮัลโหล
神聖を。
ร่างปล่อยออโต้ผมได้สามหมื่นเจ็ด สามพันเจ็ด จ้า
命の
ฝานแปรดเข้าไป
このぬくもりは忘れません。
อือ พ่น สอง สาม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก็บ <laughs> ขาง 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 โอ้ยใช้อันติก็เลือดลดเหรอ
いい夢がもっとね。
บัลเลิดไป
さようなら。
อืม หนึ่งสองพออยู่
できるよ。
โอ้ โอ้ ติดลบ สุดปอดไป
シン、守れ。
แบน
休憩終わり。
โอเค
この朽ち果てて。
ร้อย เบง
敵だ大丈夫。神聖を。
ลด แปลงแล้วเป่า ผมใส่ที่บี้มันจะดีกว่าปะ ดีกว่ามีนาไหม ประเด็นเลย
シン、
เอามีนาอาจจะดีกว่า
守れ。
หรือเอาไม่ดิ หรือพอๆกัน อ่ะไม่รู้ อ่ะไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
おふざけはお楽しいよ。起きて。
แล้วคือเราต้องตีแขนตีขามันก่อนด้วยไง เราถึงจะสามารถ เอ่อแปะเกจเบรกได้อะ
いや、私は不可能は。
ลดหลอดเบรกได้อะ มันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ค่อนข้างจะหิวกระหาย หิวกระหายใน ในตัวที่อวย โอ้ย พันห้าแล้ว น่าจะจบสัก พันสามกว่ากว่า พันสี่ อย่าบอกจบเท่าดอทอะ ฮาเลยนะ
今度お返ししてあげる。
ความทรงจำขาด ใช่ ขาดไรโคน
このぬくもりは忘れません。
ผมทำ ไอ เอ็ม ซี เขามีม้าอ้วน ก็ใช่ <laughs> ถ้าผมไม่มีม้าไง
いい夢が見れる出番だよ。さようなら。
มัน ทุกอย่างมันเดินไปหาม้าหมดตอนเนี้ย
大丈夫。夜が来た。
นะ
おやすみ。
คลิปไอ้อันนั้นตัดลงก็ เออทุกอย่างก็ม้า
私ができるよ。神聖を。
ไม่มีอะไรขาดเลยนอกจากม้า สรุปพอไปดาวใหม่ทิ้ง mechanic ตัวละครใช้เลือด
守れ。
เจ๋งปะ <laughs>
朽ち果て。
ไม่ต้อง
起きて。
หาอะไรอย่างนี้มาให้เราเล่นแน่นอน โอ้ย
神聖を。
ถ้าเปอร์เซ็นต์ต้านหลอดเลือดหรือศูนย์ก็ล้มแล้ว
シン、
ใช่เหรอโหมดชมพูเหรอ
守れ。
อ๋อ โหมดชมพูให้ล้มเลย
神聖を。
อุ้ยพันห้า ทันนะนี่ พันห้าได้อยู่ว่ะ
守れ。
โอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์
大丈夫。
กูเหลือจะเชื่อครับ
夜がおやすみ。
เออ พันห้าเปว่ะ เฮ้ย ก็ ก็ ก็ตัวมันอวย เออ แต่ถ้าเป็นตัวที่ไม่อวย นึกไม่ออกเลยว่ะ ต้องฮิว ต้องนั่น ต้องนี่